จริงๆแล้วไม่ได้เห็นแย้งกับคุณอภิสิทธิ์หรือคุณณัฐพงษ์เลยขอเติมในส่วนอื่นดีกว่าค่ะถ้าเรามาดูส่วนประกอบของ GDP ของเราในเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยค่ะมันก็มีตั้งแต่ในเรื่องของการบริโภคภายในประเทศซึ่งเครื่องยนต์อันนี้มีปัญหาเพราะว่าเรามีถ้าถามทุกคนเนี่ยเหนื่อยในเรื่องของการที่จะจับจ่ายใช้สอยเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้ก็คือต้องเข้าไปกระตุ้นอย่างที่เราเคยมีโครงการเช่นตัวคนละครึ่ง plus นะคะที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะกระตุ้นให้เศรษฐกิจเนี่ยมันสามารถเดินไปต่อได้ ในขณะเดียวกันอีก3ตัวนะคะที่เป็นตัวช่วยในเรื่องเป็นตัวประกอบของ GDP ของประเทศก็คือในเรื่องของการลงทุนนะคะซึ่งเดี๋ยวจะกลับมาแตะเรื่องการลงทุนเพราะคุณอภิสิทธิ์ได้แตะไปแล้วแต่ขอเพิ่มนิดเดียวอีกตัวหนึ่งที่ต่ำคิดว่าอยากที่จะให้พวกเราเข้าใจก็คือตัว G หรือว่าตัวการใช้จ่ายจากรัฐ government spending
การใช้จ่ายภาครัฐ
วันนี้เรามีปัญหาจริงๆเพราะว่าเราขาดดุลงบประมาณมาทุกปีนะคะปีนี้เนี่ยขาด1ล้านล้านบาท
ครับ
ซึ่งเรามีเงินสามารถจะใช้ได้จริงๆเนี่ยประมาณแค่ 4-5 แสนล้านเพราะว่ามันเป็นงบประจำประมาณ3ล้านกว่าล้าน
อืม
แล้วก็มีงบที่ต้องไปใช้พวก
อืม
ภาระหนี้หรือว่าดอกเบี้ยที่มีมาตั้งหลายๆรัฐบาลเนี่ยอีกเกือบ5แสนล้านเพราะฉะนั้นเรามีเงินใช้แค่5แสนล้านดังนั้นเราก็ต้องใช้ให้แม่นยำแล้วก็ถ้าเทียบถึงในแง่ของประเทศที่เขามีความมั่นคงทางเศรษฐกิจเนี่ยถ้าดูตัวเลขของ OECD เราจะเห็นว่าตัวเลขของ government spending เนี่ยหรือว่าการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยควรจะไม่ต่ำกว่า 40% ของเรานี่ต่ำกว่า
อืม
20% เพราะงั้นเครื่องยนต์ตัวนี้ใช้ไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะก็คือว่าต้องเร่งแก้นะคะแล้วก็ต้องใช้เงินให้ถูกอย่าสุรุ่ยสุร่าย อีก engine หนึ่งก็คือตัวของการส่งออกนะคะซึ่งเราก็ต้องมาดูประเด็นของเราเนี่ยนะคะก็2ตัวที่เราคิดว่ามีโอกาสก็คือตัวของการลงทุนแล้วก็ตัวของการส่งออกปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการลงทุนที่มีคนเข้ามาขอนะคะอยู่ประมาณ 1.8 ล้านล้านใน 1.8 ล้านล้านเนี่ยเป็นเงินที่มาจากเม็ดเงินนอกก็คือ foreign direct investment เนี่ยอยู่ประมาณ 1.35 ล้านล้าน เพราะฉะนั้นเราต้องเร่งทำอย่างที่คุณณัฐพงศ์คุณอภิสิทธิ์พูดเลยว่าทำอย่างไรให้เม็ดเงินที่เขาขอจะมาลงทุนเนี่ยลงได้เร็วถูกต้องโปร่งใสเพื่อจะสร้างงานในประเทศให้ได้อันนี้ถือเป็นโอกาสและที่มันดีก็คือว่าโอกาสตัวนี้เงิน 1.356 ล้านล้านเนี่ยมันเป็นเงินที่ลงมาในอุตสาหกรรมใหม่
อืม
ที่เราต้องการเช่นเซมิคอนดักเตอร์รูปแบบใหม่ในเรื่องของการทำในเรื่องของรถยนต์นะคะที่เป็น next generation พวก EV หรืออื่นๆและรวมถึง creative economy อีกมากมาย
อืม
รวมถึง wellness ที่อาจารย์ยศนันท์ได้พูดด้วย สุดท้าย engine ที่เป็นความหวังและเป็นทางรอดคือเรื่องของ export
อืม
ขอแตะนิดเดียว export ปีที่ผ่านมาโตแต่ว่าโตแบบไม่มีประสิทธิภาพ
อืม
นะคะโต 2.9% มันคือ 11.1 ล้านล้าน ถามว่าทำไมต่ำถึงพูดว่าไม่มีประสิทธิภาพเพราะว่ามันกระจุก
อืม อืม
1 ใน 3 ของการส่งออกเนี่ยอยู่ที่อเมริกากับจีน
อืม
แล้วทำไมมันถึงโต ก็เพราะว่าเราต้อง front load เนื่องจากว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของอเมริกา เขาก็ต้องรีบดันส่งออกกันไป นี่เรื่องที่ 1 เรื่องที่
อืม
2 มันไม่กระจายตัว
อืม
เรามีคนส่งออกเนี่ยในประเทศเราเนี่ยที่จดทะเบียนเป็นผู้ส่งออกเนี่ย30,000 กว่าคนใน
อืม
30,000 กว่าคนเนี่ยเป็นคนตัวเล็กตัวน้อย 22,000 กว่าคน
ครับ
ที่เหลืออีก 7,000 กว่าคนเนี่ยเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่
อืม
แต่รายได้ที่มาจากการส่งออกเนี่ยมันไปกระจุกที่ผู้ประกอบการรายใหญ่มากกว่า
รายใหญ่ อืม
80% ดังนั้นเราต้องแก้การส่งออก 2 วินาทีก็คือว่าต้องไปหาตลาดใหม่
อืม
นะคะ ตลาดเดิมที่มีอยู่ต้องรักษาเพราะว่าอเมริกาและจีนสำคัญมาก
อืม
แต่ต้องไปหาตลาดใหม่ให้มีประสิทธิภาพด้วย ไม่ว่าจะเป็นยุโรป ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเอเชียนะคะ แล้วก็ตะวันออกกลางเหล่านี้ต้องทำแล้วก็ต้องไปเสริมพวก
อืม
SME
อืม
ทำยังไงให้เขาสามารถที่จะสู้ได้ 3 เรื่อง หนึ่งก็คือว่าไปเสริมทักษะที่เขาขาดมีทั้งเรื่องเทคโนโลยี
อืม
มีการทำออนไลน์ออฟไลน์ต่างๆ ต้องทำสองต้องให้เขาเข้าถึงแหล่งทุนได้ เพราะว่าถ้าเขาไม่มีแหล่งทุนเขาไปต่อไม่ได้ ซึ่งเราถึงมีนโยบายที่ดูแลในเรื่องนี้โดยตรง และ 3 ต้องป้องกันเขาจากพวกนอมินี
อืม
เพราะว่าไม่งั้นเขาแข่งขันไม่ได้
อืม
ถึงเมื่อตอนต้นปีเนี่ยค่ะวันที่ 1 มกราเนี่ยเราถึงได้ออกมาตรการไป 4 มาตรการสำหรับการป้องกันนอมินี
อืม
ทั้งหลายทั้งปวง มันก็จะทำให้เราสามารถจะโตเต็มศักยภาพเหมือนที่คุณอภิสิทธิ์พูดก็คือไปแก้สิ่งที่เราแก้ได้
อืม
ในเรื่องของการลงทุนทำยังไงให้เข้ามาเร็วไม่ใช่ว่าแค่ขออย่างเดียวแล้วก็เรื่องของการส่งออก
ครับ อืม อืม ครับดร.ยศนันท์ เอาปัญหาเดียวกันเนี่ยจะเอายังไงคนไทย